สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนะคะ หาเงินฟรีออนไลน์นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ วันนี้นะคะเอ็มก็จะมารีวิวนะคะแอปหาเงินนะคะ หรือเว็บหาเงินนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะแอปหาเงินนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ทุกคนนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นการลงทุนนะคะ ทุกคนไม่ใช่สายฟรีเนาะนะคะ แต่การลงทุนตัวนี้นะคะจะดียังไงเนาะนะคะ ก็คือเป็นนะคะ VIP 1 เท่านั้นก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นการนะคะให้เราลงทุนเนาะนะคะเขาก็จะให้เรานะคะเช่านะคะ เครื่องอะไหล่หรือ เครื่องอะไหล่เป็นหัวปั๊มน้ำมันนะคะของรถเนาะนะคะ อันนี้เอ็มก็เพิ่งมาทำเข้ามาดูใหม่ๆเหมือนกันนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่มีข้อมูลอะไรมากมายเนาะนะคะ แต่ก็จะมาแนะนำนะคะ ข้อมูลดีๆ ให้ทุกคนได้รู้นะคะสำหรับสายลงทุนเนาะนะคะ แต่สายฟรีนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้ามไปได้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็มาเพิ่งมานะคะได้ 2-3 วันเองนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เปิดใจลองเล่นดูนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ VIP 1 นะคะ เขาจะให้เรานะคะลงทุน 500 บาทนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ในการลงทุนนี้นะคะ เราจะได้รายได้นะคะ รายได้วันละ 600 นะคะ เขาบอกอย่างนั้นเนาะนะคะ ทุกคนก็คือรายได้รวมนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ 600 บาทนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นวงจรนะคะต่อวันเนาะนะคะ ทุกคน ส่วนนะคะ VIP 2 เท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้เรานะคะเช่านะคะในราคา 1,000 บาทนะคะ ทุกคนรายได้ต่อวันนะคะ ก็จะตกวันละ 150 บาทนะคะ ทุกคนเนาะรายได้รวมนะคะก็คือราคาก็จะได้ประมาณ 1,500 นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ทุกคนก็คือนะคะถ้าเรานะคะเติมเงินเข้าไปนะคะ ถ้าเราได้กำไรแล้วแล้วก็ได้ทุนแล้วเราก็ถอนได้เลยนะคะ ทุกคนวงจรก็คือจะทำงานได้ 10 วันนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะไปบวกลบนะคะ เอานะคะว่า 10 วันนะคะ จะได้ประมาณกี่บาทเนาะนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเพิ่งมาใหม่เนาะนะคะสำหรับคนที่อยากเสี่ยงนะคะ ก็ลองเสี่ยงดูเนาะนะคะ ก็ ส่วน VIP 3 นะคะ ทุกคนเป็น H3 เนาะอุปกรณ์เนาะนะคะ เขาจะให้เรานะคะเช่าในราคา 2,000 บาทนะคะ ทุกคนเนาะ 2,000 บาทนี้นะคะ รายได้ต่อวันก็จะตกที่ 1,000 บาทนะคะ ทุกคน รายได้รวมนะคะ 3,000 บาทนะคะ อันนี้นะคะจะทำได้ 3 วันนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ถ้าเราทำครบ 3 วันแล้วนะคะเราก็ถอนได้เลยนะคะ ทุกคน ก็นะคะก็จะทุนเรานะคะ 2,000 นะคะ เราอาจจะได้กำไรนะคะ ประมาณเขาบอกว่า น่าจะได้กำไรประมาณ 1,100 นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นสำหรับสายเสี่ยงแล้วนะคะ แต่ ก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะไปหรือมันจะมาเนาะนะคะ เพราะว่าเว็บพวกนี้เราก็การันตีไม่ได้นะคะ ว่าจะมาเร็วไปเร็วเนาะนะคะ ทุกคนแต่สายฟรีนะคะ ก็ไม่แนะนำเนาะนะคะ แนะนำคนที่อยากลงทุนนะคะ แต่ มันก็ยังน่าลงทุนอยู่นะคะ ก็เพิ่งมาเนาะได้ไม่กี่วันเองนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเราจะลงทุนเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้เนาะอันนี้เอ็มแค่มารีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน ส่วนอุปกรณ์นะคะ H5 นะคะ ทุกคนอันนี้เขาจะให้เราเช่านะคะในราคา 500 บาทเนาะนะคะ ทุกคนก็คือ รายละเอียดก็จะอยู่ตามที่เขาเขียนไว้เลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากลองเสี่ยงดูนะคะ เอ็มก็ให้ลองเสี่ยงที่ราคา 500 บาทไปก่อนนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้ถอนเร็วกว่านะคะ เพราะว่าวงจรเขาแค่1วันนะคะ ทุกคน เนาะนะคะ ส่วนนะคะจับรางวัลนะคะ ตรงด้านล่างนี้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเขาจะให้เรานะคะเสี่ยงโชคหรือหมุนนะคะ หมุนวงล้อหรือหมุนเสี่ยงโชคนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ อันนี้นะคะใส่ฟรีนะคะ น่าจะหมุนได้อยู่นะคะ ทุกคนหรือจะเป็น VIP นะคะ หรือยังไงเนาะนะคะ ก็ให้เรานะคะมากดนะคะที่ ตัวสีเหลืองนี้นะคะ เพื่อที่เราจะลุ้นนะคะ ว่าเราจะได้เป็น iPhone 13 นะคะ หรือรางวัลเงินสดนะคะ ทุกคนหรืออีทองคำเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามากดไปพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนให้กดตรงที่เป็นสีเหลืองๆตรงนี้เลยนะคะ มาดูนะคะว่าเอ็มจะได้เป็นอะไรนะคะ ทุกคน ก็คือยังไม่ได้นะคะ ทุกคนเขาบอกว่ายินดีด้วยได้รับโชคในครั้งต่อไปนะคะ ก็คือ ไม่ได้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็กดไม่ได้นะคะ ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้ลุ้น iPhone นะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นดวงของทุกคนไปนะคะ ทุกคนแต่เอ็มกดไม่ได้นะคะ ส่วนนะคะวิธีนะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับสายฟรีนะคะ ใครที่ไม่อยากลงทุนเนาะนะคะ ให้กดมาที่คำว่าทีมของฉันนะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ พอนะคะเรากดมาที่คำว่าทีมของฉันนะคะ เขาก็จะ ให้เรานะคะ มันก็จะมีผลตอบแทนนะคะ ผลรวมอะไรต่างๆเนาะนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะมาคัดลอกลิงก์นะคะ ที่คำว่าสำเนาตรงนี้นะคะ ให้เรากด คัดลอกไปนะคะ แล้วเราก็ไปวางนะคะ หรือไปแชร์ให้เพื่อนเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้ผลตอบแทนนะคะ หรือเปอร์เซ็นต์ของเขาเนาะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากลงทุนนะคะ คนที่มีเพื่อนเยอะนะคะ ก็ใช้ประโยชน์นะคะ จากการที่เรา แชร์นะคะ หรือ ส่งข้อมูลนะคะ ให้เพื่อนๆได้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ส่วนนะคะคำว่าบัญชีผู้ใช้นะคะ ทุกคนตรงนี้เนาะ นะคะ ก็จะเป็น ข้อมูลของเรานะคะ ก็จะเป็นการที่ให้เรานะคะมาดู การถอนนะคะ การเติมเงินนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ แล้วแอปตัวนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่อง YouTube เอ็มด้วยนะคะ เพื่อที่เอ็มจะได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเนาะนะคะ ส่วนวิธีนะคะการถอนเงินนะคะ ให้เรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าถอนเงินนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะพอเรานะคะคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะให้เรากรุณาตั้งรหัสผ่านกระเป๋าสตางค์ก่อน ก็คือเขาจะให้เรานะคะตั้งรหัสผ่านก่อนนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราถอนเงินนะคะ เราจะสามารถนะคะ ถอนได้แล้วก็ต้องมีรหัสผ่านนะคะ ให้เราคลิกคำว่าตั้งเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ นะคะพอเรานะคะคลิกคำว่าตั้งเลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เรานะคะตั้งรหัสผ่านนะคะ ให้เรา ตั้งที่เราจำได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะตั้งให้ดูเนาะนะคะ นี่นะคะ พอเราตั้งเสร็จนะคะ เขาก็จะลิงก์ข้อมูลมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะใส่จำนวนที่เราต้องการถอนเนาะนะคะ ถ้าใครมีเงินแล้วนะคะ ส่วนกฎระเบียบของเขานะคะ เขาก็จะบอกว่าเวลาถอนนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงนะคะ ถึง 2 ทุ่มนะคะ ทุกคน การถอนเงินจะได้รับการตรวจสอบและประมวลผลโดยอัตโนมัติ โดยระบบและเวลามาถึงโดยประมาณคืนนะคะ ก็คือ 1-24 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็คือ ได้ทุก 24 ชั่วโมงนะคะ ขึ้นไปอยู่กับเวลาที่ธนาคารมาถึงจริงนะคะ หากการถอนล้มเหลวโปรดติดต่อ บริการลูกค้านะคะ ก็คือให้มันจะมีการติดต่อบริการลูกค้าอยู่ตรงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการนะคะ ที่เราจะเลือกธนาคารก่อนนะคะ ทุกคน ให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่านะคะ กรุณาเลือกกระเป๋าสตางค์นะคะ ทุกคน แล้วให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่าเพิ่มกระเป๋าถอนเงินใหม่นะคะ ทุกคน พอเราคลิกมาแล้วนะคะ เขาจะให้เรานะคะ เลือกธนาคารนะคะ ว่าทุกคนใช้เป็นธนาคารอะไรเนาะนะคะ ให้เรานะคะมาเลือกที่กรุณาเลือกธนาคารนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะมีธนาคารให้เราเลือกนะคะ ว่าลูกค้าใช้ธนาคารอะไรนะคะ ก็จะมีหลายธนาคารเลยนะคะ อย่างเอ็มใช้เป็นไทยพาณิชย์นะคะ เอ็มก็จะเลือกเป็น SCB นะคะ ทุกคน พอเลือกเป็น SCB แล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะกรอกนะคะ กรอกชื่อเรานะคะ แล้วก็กรอก เลขที่บัญชีเรานะคะ ธนาคารเราเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการที่เราจะถอนเงินเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูแรกเมนูหลักกันอีกครั้งนะคะ ทุกคน ส่วนการนะคะติดต่อนะคะ ผู้บริการหรือติดต่อคนดูแลแอปนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะมาคลิกที่คำว่าบริการออนไลน์เลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ส่วนการเติมเงินนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาคลิกที่คำว่าเติมเงินตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะพอเรานะคะคลิกที่คำว่าเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ให้เรานะคะกรอกนะคะ กรอกจำนวนเงินนะคะ ที่เราต้องการจะเติมกับเขาเนาะนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่าขั้นตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวเอมจะเติมเอมจะกดไปที่500นะคะ ทุกคน แล้วให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเราคลิกที่คำว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราสแกนนะคะ QR code นะคะ ในการโอนเงินเนาะนะคะ ก็นะคะให้ทุกคนนะคะ พิจารณาดีๆนะคะ ว่าทุกคนจะลงทุนไหมนะคะ การลงทุนมันก็มีผลเสี่ยงนะคะ ทุกคนแต่อันนี้นะคะเป็นแอปมาใหม่ เอ็มก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูคร่าวๆนะคะว่า มันมีแอปมาใหม่ที่เพิ่งมาได้ไม่กี่วันนะคะ แต่ก็น่าลงทุนอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งมาเนาะนะคะ แต่มันก็มีเสี่ยงมีไม่เสี่ยงก็ขึ้นอยู่กับให้ทุกคนพิจารณาเอาเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะสงสัยอะไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์นะคะ ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเอ็มจะไปตอบนะคะ หรือยังไงเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ทุกคน ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งนะเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มนะคะ ทุกคนหรือกดการแจ้งเตือนนะคะ ทุกคนเนาะก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเอ็มจะมาลงคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะคะสำหรับสายฟรีนะคะ ก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเอ็มก็จะมาลงคลิปนะคะสายฟรีเหมือนกันเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ทุกคนก็ไปละ บาย